เขมรแห่ช็อกแทบร้องไห้ทั้งประเทศ หลังไทยตอกหน้ายึดดินแดนคืนพร้อมสร้างถนนตั้งฐานทัพประชิดชายแดนเอาคืนเขมร โดยเรื่องนี้เองก็ทำเขมรถึงกับออกมาดิ้นด้วยความเจ็บแสบเลยนะครับ หลังงานนี้ไทยขอเอาบ้างถางป่า ปูถนน สร้างฐานทัพตอกหน้ากลับไม่ไว้หน้าเขมร หลังแอบมาวางทุ่นบอมแต่กลัวไทยจับได้เลยลั่นเองว่าตรงนั้นคือแผ่นดินของไทย โดยเหตุการณ์นี้นะครับก็เริ่มต้นเมื่อไทยตรวจพบบอม พี เอ็ม เอ็น สอง ในพื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี โดยทหารไทยสามนายได้รับบาดเจ็บสาหัส หนึ่งในนั้นถึงขั้นพิการถาวร และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือบอมเหล่านั้นไม่ใช่ของไทย แต่เป็นบอมจากรัสเซียที่เขมรเคยได้รับในยุคเขมรแดง แต่กองทัพไทยก็ออกมายืนยันหนักแน่น ว่าไม่เคยมีบอมรุ่นนี้ในคลัง ไม่เคยจัดซื้อ ไม่เคยใช้ แถมที่สำคัญคือบอมเหล่านี้เพิ่งถูกฝังใหม่ เป็นรูปแบบกับบอมสนาม ไม่ใช่กับบอมสงครามเก่า แต่แทนที่เขมรนะครับจะออกมาขอโทษแต่กลับออกมาแถ โดยด้านโฆษกเขมรก็แถลงผ่านสื่อใหญ่ โดยอ้างว่าทหารไทยวางบอมเอง ก็เลยทำให้งานนี้ด้านพลตรีวินัยสุวรีโฆษกกองทัพบกไทย รีบสวนกลับทันที ว่าข้อมูลที่เขมรอ้างเป็นเท็จทั้งหมด และที่สำคัญคือถ้าเขมรบอกว่าบอมอยู่ในเขตไทย แล้วบอกว่าไทยต้องรับผิดชอบ งั้นเขมรก็ยอมรับแล้วใช่ไหมว่านั่นคือดินแดนของไทย แถมยังเอาคลิปฝึกเก็บกู้ของหน่วยกู้บอมของไทย มาตัดต่อใส่ร้ายไทยแบบหน้าด้าน เพราะถ้าเป็นเขตเขมรจริง ทหารเขมรต้องมาตึมแน่ แต่นี่ไม่เห็นแม้แต่เงา มีแต่ทุ่นบอมจากเขมรที่ซุกซ่อนไว้ และสุดท้ายไทยก็ไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะครับ หลังมาล่าสุดในเมื่อวานนี้ทางกองทัพบกไทย ก็ได้ส่งช่างทหารกับหน่วยกู้บอมเข้าปฏิบัติการเต็มรูปแบบ ถางป่า ปูทาง และยึดพื้นที่คืนอย่างถูกต้องตามพิกัด ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับเรื่องนี้เองมาล่าสุดทางการเขมรก็รีบออกแถลงการทันที แต่แทนที่เขมรจะยอมรับความผิด กลับย้อนสอนใส่ไทยด้วยแถลงการสุดเสแสร้งและย้อนแย้งที่อ้างว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ในบ้านเตโชลโกต ตำบลมรกต อำเภอจอมกสาร จังหวัดพระวิหาร ซึ่งเป็นดินแดนเขมรตามแผนที่หนึ่งสองแสน ที่จัดทำโดยคณะกรรมการผสมฝรั่งเศสสยาม และยังได้รับการรับรองจากศาลโลกในคดีปราสาทพระวิหาร แต่ความจริงกลับไม่มีทหารเขมรเลยแม้แต่คนเดียวในพื้นที่นั้น ไม่มีการลาดตระเวน ไม่มีการปกป้องเขตแดนที่เขาอ้างว่าเป็นของตัวเอง แล้วถามจริง ถ้ามันเป็นดินแดนของเขมร แล้วพวกมะลึงปล่อยให้ทหารไทยเข้ามาสร้างถนนและวางฐานทัพได้ยังไงหรอ เพราะมันก็ชัดเจนว่าเขมรแค่โกหกเพื่อให้ดูน่าสงสาร เพราะต่อจากนั้นเขมรก็พยายามป้ายสีไทยอีกว่าทหารไทยล้ำแดนละเมิดบันทึกความเข้าใจปี สองพัน ฝ่าฝืนแนวลาดตระเวนที่เคยตกลงกันและสร้างเส้นทางใหม่ที่ผ่านดินแดนของเขมรซะงั้น ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับเรื่องนี้เองก็ดูเหมือนว่าทางโซเชียลเขมรกำลังเดือดระเบิดเลยนะครับ เพราะมีชาวเขมรแห่มาด่ารัฐบาลตัวเองไร้น้ำยาปล่อยให้ไทยยึดพื้นที่หน้าตาเฉย ทำถนนสายยุทธศาสตร์พร้อมสร้างฐานสนับสนุนถาวรในพื้นที่ หรือเรียกว่าโดนไทยเอาคืนแบบไม่ไว้หน้าเขมรกันเลย โดยเราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์เขมรกันนะครับ อย่างเม้นนี้ก็บอกทั้งน้ำตาว่า ถ้าเขตนี้เป็นของเขมรจริงๆ คงไม่มีใครปล่อยให้ไทยเข้ามาทำถนนแน่ๆ แปลว่าที่มันทำได้ เพราะมันเป็นเขตของมัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ สงสัยจริงๆ ทำไมไทยมันกล้าขนาดนี้ หรือว่าไทยมันรู้ไส้รู้พุงเขมรดีว่าพวกเราจะไม่กล้าทำอะไรเลย มุมมองถัดไปก็เม้นว่า รัฐบาลเราเงียบสนิท ในขณะที่ไทยมันลุกล้ำอย่างไม่เกรงใจ ความคิดเห็นถัดไป ทำไมเราปล่อยให้ไทยเข้ามาเก็บกับระเบิดในดินแดนของเรา ถ้ามันเข้ามาก็สมควรยิงเตือนเลย เม้นถัดมานะครับ ทหารเราต้องตื่นแล้ว ต้องมีมาตรการโต้กลับทันที ประชาชนอย่างเราก็ได้แต่รอดูว่าผู้นำจะทำอะไรบ้าง หรือจะหายหัวไปเหมือนเดิม เม้นต่อไปนะบอกว่า ฮุนเซนจะปล่อยให้เขาทำถนนเสร็จก่อนเหรอ หรือเราจะลุกขึ้นหยุดมันสักที คอมเมนต์ถัดมาครับ รัฐบาลมันช้าเกินไป ทำอะไรตามหลังไทยตลอด โคตรน่าเบื่อ มุมมองของคนถัดมาบอกว่า นี่มันคือกลยุทธ์ของสยาม ใช้ข้ออ้างเรื่องเก็บกู้ระเบิด ลอบเปิดทางสร้างถนนเพื่อบุกยึดพื้นที่เรา ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า บอมที่เราวางก็เพื่อป้องกันไทยกลับใช้ข้ออ้างกู้ระเบิดมาขุดลากถอนโคนทางยุทธศาสตร์ คอมเมนต์ถัดไปครับ มันใช้เล่ห์เหลี่ยมสร้างปัญหา เรื่องระเบิดให้เราไขว้เขวแล้วแอบสร้างถนนเข้ามายึดพื้นที่ทีละนิด ความคิดเห็นต่อมา บอมครั้งแรกแค่ขาขาด ระเบิดครั้งที่สองอาจตาย พื้นที่นี้ไม่ใช่ของมัน คนต่อมานะครับ บอม พี เอ็ม เอ็น สอง พวกมันอ้างว่าเราวางทั้งที่จริงๆ ไทยนั่นแหละที่เล่นละคร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าฉันไม่ใช่คนเขมร ถ้าฉันไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์ ไม่เคยฟังคนรุ่นก่อนพูด ฉันคงคิดว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของไทย และเขมรพยายามแย่งเอาคืน เพราะทุกวันนี้ไทยมันเคลื่อนไหวมากกว่าเราหลายเท่า กล้าฆ่าทหารเขมรดูแคลนเรา ตบหน้าเราทุกวัน แต่รัฐบาลเขมรของเรา กลับไม่กล้าทำอะไรไทยเลย เม้นถัดมา เราแก่เกินแก้แล้ว เหมือนไม่มีแผนอะไรชัดเจนเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เขมรเราชอบเงียบจนพวกมันเลยเหิมเกริม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า แม่ทัพเขมรทำอะไรอยู่ ปล่อยให้มันเข้ามาได้ไง ความคิดเห็นถัดมาเม้นว่า ผู้นำเราช้ามาก ไม่ทันเกมของไทยเลย มุมมองต่อไปก็บอกว่า พวกสยามมันเจ้าเล่ห์ เราโดนหลอกมาตลอด คนต่อมานะครับ ถ้าไม่วางบอมบ้าง มันจะย่ามใจ เดี๋ยวรอดู เม้นถัดมาบอกว่า มันไม่กลัวเราเลย เพราะมันรู้ว่าเราจะไม่ทำอะไร เม้นถัดมานะครับ คนไทยมันเจ้าเล่ห์ ฉวยโอกาสตลอด แอบมาสร้างถนนได้ไง คอมเมนต์ต่อมาครับ เอาบอมมาจากไทย เอามาวางให้เรารับบาปแทน คอมเมนต์ถัดไปครับ พอแล้ว อย่างเงียบอีก เราต้องตอบโต้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ อย่าให้มันเข้ามาวางบอมในดินแดนเราได้อีก เราต้องเอาคืน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ทำไมไม่ยื่นเรื่องฟ้อง ไอ ซี เจ สักที หรือเราทำไม่ได้ ความคิดเห็นถัดมาเม้นว่า ไม่ต้องรอชาติอื่น เราต้องปกป้องแผ่นดินด้วยตัวเอง มุมมองต่อไปก็บอกว่า ถ้ายอมตอนนี้อีกหน่อยมันจะเข้ามาสร้างถนนถึงหน้าบ้าน คนต่อมานะครับ ฮุนเซนแก่แต่ชื่อแต่อ่อนในเกมการเมือง ไม่ทันเกมไทย เม้นถัดมาครับ รับบทเหยื่อตลอดไหนบอกจะไป ไอ ซี เจ แล้วทำไมพวกเรามีแต่น้ำลาย ไม่มีแผน ไม่มีปืน คอมเมนต์ต่อมาครับ ขนาดโดนเหยียบแผ่นดินยังไม่ทำอะไรเลย ยอมแพ้ไปเถอะแบบนี้ คอมเมนต์ถัดไป ถ้ารอประเทศอื่นพูดแทนตลอด เราเองไม่ทำอะไรสักอย่าง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไทยมีแผนชัดเจน ส่วนเขมรเรายังไม่มีอะไรเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า กองทัพเราดูไม่มีปฏิกิริยาเลย มัวแต่รอของบริจาค ความคิดเห็นถัดมาเม้นว่า เมื่อพื้นที่ยังไม่ได้แบ่งชัด แต่ทำไมมันกล้าลุยเข้ามาได้ มุมมองต่อไปก็บอกว่า นี่คือผลจากการไม่มีนโยบายชัดเจน ในการป้องกันเขตแดน คนต่อมานะครับ เจ้าของประเทศควรลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง อย่าปล่อยให้สยามได้ใจอีกต่อไป เม้นถัดมาบอกว่า เราควรลุกขึ้นมาป้องกัน ดีกว่ามานั่งรักษาทีหลัง เม้นถัดมานะครับ มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องตั้งกำแพง เตรียมพร้อมทุกทาง อย่าให้เสียมันบุกรุกเข้ามาได้อีก คนต่อไปบอกว่า ทำไมต้องปล่อยให้พวกสยามทำตามใจแบบนี้ ทำไมเราไม่ปกป้องแผ่นดิน รอให้ต่างชาติมาเป็นห่วงแทนหรือไง เจ็บใจมาก เม้นถัดมาครับ เมื่อก่อน ถ้ายังไม่มีทหารเขมรตุย ไทยยังไม่กล้าขนาดนี้ แต่ตอนนี้มันทำอะไรก็ได้ จะวางกำแพงทำถนนเอารูปปั้นมาตั้งบนปราสาทของเราก็ไม่มีใครห้าม ไม่มีใครขวางเลย ทำให้ไทยได้ใจขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ไงล่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama